เรื่องกุศล อกุศลควรตรึก เพื่อรำลึกไปให้ถึงเป้าหมาย สละทิ้งธรรมทั้งหมดพ้นตาย ธรรมทั้งหลายให้ตรึกฝึกปล่อยวาง
หัวข้อเรื่องกุศลวิตกกับอกุศลวิตกที่จะต้องมาปรากฏเกิดขึ้นพร้อมวิปัสสนาญาณ ครั้งนี้เป็นเรื่องของการไปให้ถึงซึ่งจุดหมายปลายทางนั่นก็คือเรื่องของการวางใจให้เป็นกลาง ด้วยการสลัดทิ้งการตรึกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบทของเรื่องกุศลธรรมหรือว่าอกุศลธรรมก็ตาม กระผมขออนุญาตนำภาพรวมของตาช่างมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพ เกี่ยวกับเรื่องของคุณงามความดีในพระพุทธศาสนา ซึ่งธรรมะฝ่ายดีในที่นี้หมายถึงเรื่องกุศลธรรมและก็อกุศลธรรมที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานมาให้พวกเรานำมาตรึก นึกถึงเรื่องกุศลวิตกและก็เรื่องของอกุศลวิตก เมื่อนำมาเปรียบเทียบกันกับบทของตาช่าง จุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนานั้นไม่มีใครจะทราบได้นอกจากใจของผู้ปฏิบัติเองนั่นก็คือทุกท่านจะต้องมองเห็นเรื่องของพระนิพพาน จุดหมายปลายทางของการดับโลภะเหตุโทสะเหตุโมหะเหตุไม่ให้มีส่วนเหลืออีกต่อไป เพราะฉะนั้นการสร้างความเข้าใจจากจุดเริ่มต้นกับบทของกุศลธรรมซึ่งเรียกว่าเป็นธรรมะฝ่ายดี ประกอบไปด้วยเนกขัมมะวิตกความตรึกในทางออกจากกาม อพยาปาทวิตกความตรึกในทางไม่พยาบาท อวิหิงสาวิตกคือบทของความตรึกไปในทางที่ไม่เบียดเบียน นำมาเปรียบเทียบกันกับบทของอกุศลธรรมนั่นก็คือเรื่องของกามวิตกเป็นเรื่องของความตรึกในทางกามแล้วก็เรื่องของพยาปาทวิตกอันหมายถึงความตริในทางพยาบาท แล้วก็วิหิงสาวิตกความตริในทางเบียดเบียน ทุกอย่างเป็นเพียงจุดเริ่มต้นที่กระผมขออนุญาตหยิบยกพยัญชนะของกามวิตก ก็คือบทของกามะซึ่งโดยส่วนตัวกระผมมองเห็นว่ามะในที่นี้หมายถึงสรรพนามแทนอุดมบุรุษเป็นพหูพจน์มีความหมายแปลว่าเราทั้งหลายฉันทั้งหลายหรือว่าข้าทั้งหลาย ส่วนความหมายของกาในที่นี้หมายถึงกาธาตุตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือ to sound ในภาษาบาลีทำเป็นคำกริยาขยาดได้ว่ากาติทำเป็นคำนามต้องใช้คำว่ากาตัพพะ มีความหมายแปลเป็นไทยว่าเปล่งเสียงศัพท์ ถ้าจะแปลข้อความประยุกต์หมายถึงการสื่อสารข้อความทางเสียงหรือแปลว่าพูดกล่าวสวดสาธยาย เพราะฉะนั้นความหมายเรื่องของกามะโดยส่วนตัวกระผมหมายถึงว่าตรึกนึกถึงการที่พวกเราทั้งหลายเปล่งเสียงศัพท์ นี้คือความหมายของกามวิตกขอรับ เป็นสภาวธรรมที่โดยส่วนตัวของกระผมมองเห็นภาพตรงกันข้าม นั่นก็คือเรื่องของเนกขัมมะวิตกซึ่งเป็นธรรมะฝ่ายดีด้วยเหมือนกัน เป็นความติในทางที่จะออกจากกาม มีความหมายตรงกันข้ามกับเรื่องของกามวิตกอันหมายถึงเรื่องที่ตรึกนึกถึงการที่พวกเราทั้งหลายเปล่งเสียงศัพท์ นี้จึงหมายถึงตรึกนึกถึงการที่พวกเราทั้งหลายย่อมปฏิเสธการเปล่งเสียงศัพท์ ทั้งคู่นี้ต่างเป็นธรรมะฝ่ายดีนะครับที่จะพาไปสู่เป้าหมายปลายทางของการวางใจให้เป็นกลางในเรื่องของพระนิพพาน ถ้าจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันกับเรื่องของอกุศลธรรมแล้วก็กุศลธรรม กระผมขออนุญาตนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพจุดหมายปลายทางในพระพุทธศาสนา องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานให้ทราบว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด นี้เป็นพระปัจฉิมวาจาขององค์พระศาสดาพระตถาคตเจ้ากระผมขออนุญาตนำศัพท์คำภาษาบาลีมากล่าวนั่นก็คือเรื่องของวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถาติอยังตถาคตัสสะปัจฉิมาวาจา ความสำคัญอยู่ที่เรื่องของวยธรรมาสังขาราซึ่งจะต้องนำมาเปรียบเทียบกันกับเรื่องของพยาปาทะและก็เรื่องของอัพยาปาทะ ซึ่งโดยส่วนตัวกระผมมองเห็นว่าความหมายในภาษาบาลีของพยาปาทะในที่นี้ก็คือการตรึกนึกถึงโดยการถือเอาการบรรลุถึงซึ่งความเสื่อม ส่วนเรื่องของกุศลธรรมในที่นี้หมายถึงว่าเป็นเรื่องของการตรึกนึกถึงการถือเอาการบรรลุซึ่งความเสื่อมจากการปฏิเสธ เมื่อจะต้องนำมาเปรียบเทียบกับวยธรรมาสังขาราที่ตรงนี้ กระผมขออนุญาตชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพของธรรมะฝ่ายดีในเรื่องของกามวิตกคือตรึกนึกถึงการที่พวกเราทั้งหลายเปล่งเสียงศัพท์ อีกทั้งมองเห็นสภาวะธรรมตรงกันข้ามนั่นก็คือเรื่องของการตรึกนึกถึงที่พวกเราทั้งหลายย่อมปฏิเสธการเปล่งเสียงศัพท์ ทั้งคู่นี้ต่างก็เป็นธรรมะฝ่ายดีนะครับ ถ้าจะแปลสภาวธรรมให้สอดคล้องกันกับวยธรรมาสังขารา ในที่นี้โดยส่วนตัวของกระผมมองเห็นว่า โดยพยัญชนะแล้วจะต้องแปลว่าถือเอาคำพูดกล่าวร่วมประกอบด้วยโดยการวัดคำพูดที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าตามตำราที่มีการแสดงไว้หมายถึงว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ข้อแตกต่างในรายละเอียดกระผมขออนุญาตนำมาชี้ให้เห็นว่า คำว่าพิยะในที่นี้นะครับหมายถึงวอแหวนกับสระอิอ่านว่าพิยะหรือว่าวิยะ แต่ว่าถ้าวยะไม่มีพินทุทางล่างตรงนี้นะครับหมายถึงวี อันหมายถึงเรื่องของวัยหรือว่าความเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนื้อหาที่กระผมนำมาแสดงเกี่ยวกับเรื่องของการแปลโดยตำราแล้วก็การแปลโดยพยัญชนะ ส่วนนี้เป็นความเห็นส่วนตัวที่กระผมมองเห็นว่าถ้ามีการยึดถือธรรมะฝ่ายดีซึ่งมีอยู่ทั้งหมด3ขั้นตอน แล้วก็เรื่องของฝั่งตรงกันข้ามมันหมายถึงเรื่องของอกุศลธรรมาซึ่งเป็นธรรมะฝ่ายดีด้วยเหมือนกัน มีทั้งหมด3ขั้นตอน แล้วก็มีมุมมองที่จะต้องถือเอาการบรรลุถึงซึ่งความเสื่อม หรือว่าจะต้องถือเอาการบรรลุถึงซึ่งความเสื่อมจากการปฏิเสธอันเป็นพระปัจฉิมวาจาขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่กระผมหยิบยกหัวข้อเรื่องพระนิพพานมากล่าวจึงหมายถึงเรื่องของการวางใจให้เป็นกลางโดยการสลัดทิ้งการตรึกทั้งหมดเป็นจุดหมายปลายทางเกี่ยวกับเรื่องของอกุศลธรรม ซึ่งโดยส่วนตัวของกระผมมองเห็นภาพว่าเป็นธรรมะฝ่ายดีให้มีการถือเอาการบรรลุถึงซึ่งความเสื่อม เป็นเรื่องที่ทุกท่านจะต้องมองเห็นภาพของการสืบทอดพระพุทธศาสนา ให้สาธุชนรุ่นใหม่ได้มีโอกาสสร้างวิปัสสนาญาณ แล้วก็มองเห็นภาพของกุศลวิตกรวมทั้งเรื่องของอกุศลวิตกที่จะต้องมาปรากฏกับคลื่นลูกใหม่ในพระพุทธศาสนาให้มีความสามารถในการสร้างวิปัสสนาญาณพร้อมด้วยบทและพยัญชนะ รวมทั้งตำราที่มีในพระไตรปิฎกมีปรากฏทั้งภาคภาษาบาลีและภาคภาษาไทย ให้ทุกท่านสามารถวางใจให้เป็นกลางเพื่อไปให้ถึงซึ่งจุดหมายปลายทางของพระนิพพานได้อย่างถูกวิธีขอรับกระผม
เรื่องกุศล อกุศลควรตรึก เพื่อรำลึกไปให้ถึงเป้าหมาย สละทิ้งธรรมทั้งหมดพ้นตาย ธรรมทั้งหลายให้ตรึกฝึกปล่อยวาง